ถ้าวันนี้คุณนึกถึงนักฟุตบอลที่แค่เห็นหน้าก็รู้เลยว่าคนนี้แม่งโคตรเท่ แต่ไม่ใช่เพราะหน้าหล่อหรือผมตั้งใจเซตมาเป๊ะๆ แต่เพราะแว่นดำกลางสนามกับสไตล์การเล่นที่ดุดันระดับตำนาน ผมนึกถึงคนเดียวเลยครับ เอ็ดการ์ ดาวิด ดาวิดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับชาวดัตช์ที่หลายคนเรียกว่าพิทบูลแห่งวงการฟุตบอล เพราะเวลาเขาอยู่ในสนามอ่ะมันเหมือนมีหมาล่าเนื้อคอยวิ่งไล่กัดคู่แข่งตลอด เก้าสิบ นาที แต่ไม่ได้หมายถึงเล่นสกปรกนะครับ เขาเล่นด้วยพลัง ลุยด้วยใจ และไม่เคยถอยแม้แต่ครั้งเดียว จุดเริ่มต้นของเขาคืออายักซ์อัมสเตอร์ดัมในยุคที่มีดาวรุ่งเพียบ ทั้งไคลเวิร์ต เซดอฟ โอเวอร์มาส ดาวิดคือหัวใจในแดนกลางของทีมสุดนั้น และทีมก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ตอนชนะเอซีมิลาน หนึ่งศูนย์ เกมนั้นคนที่ดูอาจจะจำลูกยิงของไคลเวิร์ตแต่เบื้องหลังคือดาวิดที่วิ่งไม่หยุด ไล่สกัดทุกจังหวะ คุมเกมให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้น ช่วงที่ผมชอบเขามากที่สุด คือช่วงอยู่กับยูเวนตุส ตอนนั้นยูเว่มีนักเตะเทพๆเยอะเลย แต่ไม่มีใครวิ่งเยอะเท่าดาวิด ที่เท่กว่านั้นคือ เขาใส่แว่นกันกระแทกลงเล่นตลอดชีวิตค้าแข้ง เพราะเคยผ่าตัดตาเนื่องจากโรคต้อหิน หมอบอกต้องใส่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันความเสียหาย แต่ดาวิดไม่ใช่คนที่สนใจว่าจะดูดีไหมในสนาม เขาสนแค่ว่าจะเล่นได้ดีที่สุดไหมเท่านั้น แล้วแว่นตานั่นแหละครับ กลายเป็นลุคประจำตัวที่ไม่มีใครลืม ซีดันเคยพูดว่า ผมเล่นได้ดีก็เพราะมีดาวิดคอยคุมกลางให้ โอ้โห คำชมจากระดับซีดันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ในยูโร สองพัน เขาก็เป็นหัวใจของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เกมที่หลายคนน่าจะจำได้คือแมตช์ชนะยูโกสลาเวีย หกต่อหนึ่ง ดาวิดเหมือนคนมีพลังไม่จำกัด วิ่ง ไล่ สกัด แถมจ่ายบอลเป๊ะ เขาอาจไม่ใช่ตัวเด่นในไฮไลท์ แต่คือคนที่โค้ชไว้ใจที่สุด คนที่เพื่อนกล้าฝากเกมไว้ คนที่ทีมขาดไม่ได้จริงๆ สุดท้ายนี้นะครับ ผมชอบประโยคนึงของเขามากที่เขาเคยพูดไว้ว่า I'm not here to be pretty I'm here to play ฉันไม่ได้มาเพื่อดูดี ฉันมาเพื่อเล่น มันคือคำพูดที่บอกถึงตัวตนเขาทั้งหมดเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ